ครับผมสวัสดีครับ พบกับช่างบอลนะครับอีกหนึ่งคลิปคลิปนี้ช่างบอลก็จะมารีวิวเป็น กรงนกเขาใหญ่เหมือนเดิมครับผมก็จะได้ ตอนนี้ก็ได้ทำ อีกขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับผม นี่ครับผมรูปทรงก็ จะออกประมาณนี้เลยนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็เป็น ตูดกรงก็เป็นสิบสี่นิ้วครับอันนี้เป็นสิบห้านิ้วครับผม ข้างบนก็ เสร็จแล้วครับผม รอนำจัดส่งให้ลูกค้านะครับนี่ครับผม พื้นพื้นกรงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็มี ตรงไม้ก็จะมีที่ให้นกเหยียบนะครับผม นี่ครับผม ผมก็จะแถมกระปุกใส่อาหารไปกับใส่น้ำไปให้นะครับผมผมก็จะทำ แถมไปให้ลูกค้านะครับผม นี่ครับผม สนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง นะครับช่างบอลเมืองอุดรนะครับผม นี่ครับผม รูปทรงก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ผมทำเสร็จแล้วผมก็เขียนนะครับผมอันนี้รูปทรงที่สองครับผมรูปทรงที่สองแล้วเนาะ นี่ครับผม รูปทรงใบนี้ก็ไม่ได้เป็นทรงหัวตัดแบบนี้นะครับ เป็นหัว มนๆนะครับเป็นหัวมณฑลนะครับผม แบบนี้ก็ ดูดีครับผมสวยดีครับเหมือนกันครับผม นี่ครับผม ยังทำต่อเรื่อยๆครับผมก็ท่านไหนที่ยังรอกรงนกเขาใหญ่กับช่างบอลก็อดใจรอนะครับผม ช่างบอลก็จะได้นำจัดส่งให้นะครับผมก็กำลังเร่งผลิตให้อยู่นะครับผม เลิกงานมาก็ผลิตให้เลยนะครับ อันนี้เป็นแป้นนะครับผมแป้นที่จะ เจาะรูเรียบร้อยแล้วครับผม เพื่อจะใส่กับชุดนู้นครับผม นี่ก็เริ่มถักหัวแล้วครับผมถักถักแล้วก็ใส่วง ใส่วงรอบแล้วครับผม เพื่อจะยึดกรงให้มันแน่นนะครับผม นี่ครับ นี่ก็ใส่คานไม้นะครับผม ใส่คานไม้เพื่อจะ ใส่ซี่ตูดนะครับ ก็เลยมาให้ ชมรายละเอียดงานก่อนนะครับ ว่าช่างบอลยังทำกรงนกส่งให้ลูกค้าอยู่นะครับ ถ้าอยากสั่งก็สั่งได้อยู่นะครับสั่งได้ครับผมก็ ผมก็ทำตามคิวนะครับ ก็ยอดตอนนี้ก็ ขึ้นมาเยอะครับผมยอดก็ยังรับอยู่เหมือนเดิมครับผมก็ ทำไปให้เรื่อยๆครับผม นี่ครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะเป็นคลิปอ่ากรงนกเขาใหญ่ครับผม อันนี้มารีวิวกรงนกเขาใหญ่เนาะครับ เผื่อมีนะนะท่านไหนสนใจนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างบอลด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปนี้ช่างบอลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ